สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักท่านอาจารย์มากยิ่งขึ้น รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ทั้งยังเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ในกลุ่มลูกศิษย์ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าด้วยค่ะ
อืม
อืม วันหลังเนี่ยเราต้อง
อืม
เริ่มใส่สูทหากิมมิกอะไรเงี้ยนะป๋า
ใช่ นะ
<laughs> ฮะป๋าอาจจะต้องแบบว่า
ต้องไปโกนผม
อ๋อ ล้านร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่งั้นก็ต้องติดเคราละ
เออ
ดูแล้วนะ ล่าสุดนี้
นะต้องมีมีแบบ
อืม ออกเพิ่งออกมาจากบำเพ็ญ
อ๋อแล้วช่างเขาเหอะแล้ว
จากราวป่าอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะ
เออ
เราก็ยังคงง่ายๆ สบายๆกันนะ
อืม
คุยกันแบบไม่มีสคริปต์เหมือนเดิมนะคะ
ก็
ก็เขาเรียกว่าความรู้ท่วมท้นนะ หยิบมาคุยเมื่อไหร่ก็คุยได้บอกแล้วว่าวิชาฮวงจุ้ยท่านอาจารย์เนี่ยทั้งทั้งเรียบง่ายทั้งลึกซึ้งนะคะ
เออ ใช่
เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้วิชาท่านอาจารย์ขั้นไหนอืม
อืมนะ ซึ่งก็ป๋าก็บอกแล้วนะ พื้นฐานเนี่ยก็ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้สถานการณ์หรือว่า ข่าวสารแล้วกันในในกลุ่มพวกเราเนี่ยก็เหมือนที่ทุกคนรู้นะ ตอนนี้ช่วงนี้ท่านอาจารย์ยังป่วย แล้วก็รักษาตัวอยู่
ค่ะ
ก็ยังต้องพักรักษาตัวอีกสักพักหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราก็ก็จะคอยรายงานอัปเดตเป็นระยะระยะนะ โดยปกตินะป๋าจะรายงานทุกวันเสาร์ เพราะว่าให้ทุกคนไปที่อาคารเรียนเราไปเรียนกัน แล้วก็จะอ่าค่อยๆสรุปให้ฟัง
ค่ะ
หรือคุยเรื่องโปรโมชั่น หรือว่าคุยเรื่องอ่าข้อมูลต่างๆ ให้พวกเราฟังกัน อย่างในวันเสาร์นี้นะครับ เสาร์ที่สามสิบนะ เขาก็จะมีการสอนนะ อันนี้น่าสนใจสำหรับคนที่สนใจนะ เขาเรียกดาวเหิน
อืม อืม
อืมเขาให้สอนเขียนดาวเหิน ก็คือการเดินดาวนะ จากห้าไปหกไปเจ็ดไปแปดเนี่ย อันนี้คือการเดินดาว คอร์สนี้เนี่ย ถ้าไปเรียนจริงๆเมืองนอกเนี่ย สมัยก่อนป๋าเคยไป search ข้อมูลนะ
เป็นแสน
เออ เป็นแสนสองแสนกว่านะ
สองแสนเออ สองแสนห้า ถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้น
อืม
สองแสนห้า สองแสนหกเลย
แล้วก็ไปเรียนมาแล้วก็เหวอเหวอนะ เรียนฟรีที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยจันหมานะ ไม่เก็บตังค์ ไปนั่งเรียนเอา แล้วก็ช่วงนี้สอนแบบพื้นฐานมากเลยนะ
ค่ะ
พอสอนไปคราวที่แล้วแล้วมีความรู้สึกว่า เออ เฮ้ย มันจริงนะ
อืม
คือเหมือนคนที่เขาเขาหวังดีเขาแนะนำป๋ามาเนี่ย มันก็จริง
อืม
เพราะว่าไอ้ที่เราสอนปัจจุบันเนี่ย คือเรามัดรวม
คือเราเข้าใจว่าง่ายสำหรับเราใช่ไหม
เรา เออเราสรุปมาหมดแล้วไง แล้วเรา
เป็นเบสิกสำหรับเราแต่
เออ มันไม่ใช่
คนมาใหม่ก็เวอร์เหมือนกัน
เหมือนเหมือนกัน เหมือนเหมือนกัน แล้วก็
มันไม่ใช่เสาเข็มใช่ไหมคะ มันไม่ใช่รากฐาน
ใช่ใช่ใช่
อืม
มันเหมือน มันเหมือนเรา เราจับมาเรียนสูตรคูณ เรียนคูณเลย อ่า
อ่า
คุณยังไม่ได้รู้เลยว่าเลขหนึ่ง เลขสองเลขสามเลขสี่นะฮะเออ
คืออะไรหลักหน่วยหลักสิบคืออะไรแบบนั้นอ๋ออืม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 
นั่นแหละแล้วก็บวกลบคูณหารเป็นยังไงแต่ว่า สำหรับคนที่รู้แล้วเนี่ย มันอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะ อย่างที่ป๋าบอกนะ
อืม
ป๋าอ่านเองบางทีป๋าก็ยังมีความรู้สึก เพราะว่ามันป๋านึกถึงบรรยากาศอาจารย์สอนเลย คือมันจะซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำซ้ำเราก็จะเขียนแบบเขียนย่อเขียนจืดแล้วก็
อ่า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 
อย่างเงี้ยทุกครั้งใช่ไหม มันก็จะเปลี่ยนเฉพาะทิศทิศนี้ทิศนี้ทิศนี้ทิศให้ใครจับหลักได้เนี่ยมันเขียนนำไปก่อนก็ได้
อ่า ใช่ใช่ โอ้มาโหปารู้ไหมนี่เลยกชกรทำงี้ค่ะเขียนหนึ่งทิศแล้วก็มีตารางตับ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 งี้เออก็ง่ายดี
อืม อืม อันนั้นมัน อ่ามันก็มันแล้วแต่เทคนิคคนจดแหละแต่ว่าพอพอเราเข้าใจแบบนี้มากขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วป๋าก็เก็ตแล้วว่าอาจารย์สอนให้พวกเรารู้จักตำแหน่งก่อน
อืม
อาจารย์ยังไม่สอนเรื่องเรื่องหมายเลขนะว่าหมายเลขนี้เป็นอะไร
อ่าใช่ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่าเป็นธาตุอะไรยังไงไม่ได้บอกเลยบอก
อืม แล้วไม่มีศัพท์แสงพิสดารเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีศัพท์เฉพาะ
อืม
อ่าไม่
ก็สอนง่ายๆว่าอันนี้มงคลเรื่องนี้มงคลเรื่องนี้มงคลเรื่องนี้มงคลให้เราจำแบบนี้ไปก่อนแล้วขึ้นใจ
อืม
ทีนี้ถ้าเราเข้าใจแล้วมันเอามาประยุกต์เนี่ยมันง่ายแล้วมันก็ดัดแปลงง่ายนะเพราะเดี๋ยวเสาร์นี้สอนการเดินดาวเสาร์หน้าก็กลับไปเรียนเบสิกอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ป๋าก็จะค่อยๆสอนต่อยอดไปเรื่อยๆแล้วกันนะอ่ะส่วนอีกอันนึงที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะสำหรับคนที่ รู้แล้วและคิดว่ารู้เนี่ยป๋าเคยพยายามจะเปิดคอร์สนี้มาหลายครั้งและมันไม่ค่อยสำเร็จเพราะว่ามันก็มีแต่คน
ไม่
ไปเรียนเรียนพื้นฐานอยู่ดี
ใช่ค่ะ
ไอคนที่เขาจ้องรอจะเรียนเนี่ยก็ไม่ได้เรียนสักทีนะ ซึ่งตอนนี้เราคิดว่าเราสอนมาหลายรอบแล้วเยอะพอแล้วเราก็อยากจะสอนนะ อันนี้เขาเรียกว่าการทำปฏิกิริยาของดวงดาวเขาเรียกคู่ดาว เหมือนเราเรียนสมมุติถ้าเป็นโหราศาสตร์อื่นเราเรียนหมายเลขดาวมาแล้วหนึ่งคืออะไรสองคืออะไรสามคืออะไรสี่คืออะไรห้าคืออะไรใช่ไหม ไอ้นี่ step ต่อไปเนี่ยมันเอามาทำเรื่องกันละหนึ่งสองเป็นยังไง
อืม เช่น
หนึ่งห้าเป็นยังไง
อ่าจันทร์พบพฤหัสเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะพุธพบเสาร์เกิดเรื่องอะไรแบบนี้เสาร์พบอาทิตย์เป็นยังไงบ้างนะคะประมาณนั้นก็
เออ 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 เนี่ยเนี่ย ถูกถูก
อันนี้ก็เหมือนกันนะเราก็จะ ค่อยๆไล่ไปเลย
ใช่มันคือขั้น advance ขึ้นไปแล้วก็คุณจะเข้าใจ เหตุการณ์ล่วงหน้าหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับแต่ละบ้านเรือนกับแต่ละ story ได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะ
อืมทีนี้วันหลังมีรายงานของตัวเองเนี่ยโอ้
ดูได้เลย
เข้าใจเลย
อืม
ว่าทำไมเกิดเรื่องแบบนี้กับเราหรือกับคนในครอบครัวหรือว่าทำไมรอบนี้ถ้าปีนี้เราจะต้องระวังเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
อืม อ่าเราก็ได้ทบทวนเองนะเนี่ยในป๋าก็ได้คำตอบมาอีกข้อหนึ่งละที่อาจารย์สมมุติเรารู้ว่าเราไปดูบ้านนี้ทีมงานไปก่อนเราดูว่าไอ้นี่เสียหายแต่เราไม่รู้ว่าเสียหายเรื่องอะไร
ใช่ ค่ะ อืม อืม
แต่ถ้าเป็นท่านอาจารย์ท่านจะบอกอ๋อเสียหายจากโดนคนโกง
อืม
อ่าสัญญารับปากแล้วไม่ทำ
อืม อืม
อ่าเนี่ยพอเรามาอ่านคู่ดาวแล้วเรารู้เลยว่าอ๋อมันมันเป็นอย่างนี้
อืม
มันมีรายละเอียดอย่างนี้ นะมันก็จะช่วยทำให้เราเข้าใจฮวงจุ้ยได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็แก้ไขหรือว่าใช้มันได้มากยิ่งขึ้นนะอันนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความรู้มากขึ้นอันนี้ป๋าแนะนำใช่ใช่ก็ถ้าสนใจนะป๋าอยากให้ลงโทรไปฝากชื่อไว้กับปุ้ยก่อนที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับ
ก็เรียนเชิงลึก นะคะ ให้เราได้รวบรวมรายชื่อก่อนประมาณนึงแล้วเราจะได้รู้ว่าเอ้ยเราควรจะหาช่วงเวลาที่
เออดูว่า เร่งเร่งแค่ไหนนะ
อ่าเข้าพักได้
เออ
เพราะเอ่อพอดีพร้อมกันไม่ติดกับกรุ๊ปทางนู้นอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเดือนเมษายนมันเป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็ที่รีสอร์ทเนี่ยก็มีเด็กๆไปเยอะ
ใช่ แล้วก็มี long weekend ด้วยนะคะ
เออแล้วเราจะจัดให้มันตรงกับเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยมันก็จะยากขึ้นไปอีกนะเพราะฉะนั้นป๋าอยากรู้จำนวนก่อนรู้คนก่อนแล้วอย่างน้อยเนี่ยพอคุยกับคุณปุ้ยเนี่ยคุณปุ้ยเขาจะแนะนำได้คร่าวๆว่าถ้าช่วงนี้พี่สะดวกไหม
อืม ใช่ค่ะ อืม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 
อ่าเขาก็จะได้ recommend ไว้ว่าเออเอาช่วงไหนรวบรวมถ้ามันได้จำนวนหนึ่งปุ๊บเราก็จะรีบสอนเลย
ใช่ค่ะรวบรวมมานะคะ คือเราก็พยายามจะให้เป็นปลายเมษาเนอะพูดถึงเพราะว่าเราก็อยากจะให้จัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่จะมีงานสวดนพเคราะห์นะคะ
อืมอืม อ่า ใช่ในเดือนพฤษภาซึ่งมันก็ประมาณแค่กลางเดือนพฤษภาเองนะอ่าสนใจเรียนนะครับหรือว่าอยากจะรู้เนี่ยก็ลองติดต่อไปที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับ
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่แล้ว
ทักไปในไลน์เขาก็ได้หรือเข้าไปดูในเพจเขาก็ได้นะครับรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาแล้วก็
อืม ค่ะ
ขอข้อมูลน้องเข้าไปนะหรือว่ากรอกข้อมูลไปว่าพี่ชื่อนี้สนใจเรียนกี่คนสะดวกประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเขาจะได้ดูให้แล้วก็จับเป็น grouping ให้เราจะได้ไปเรียนกัน
แล้วไหนๆเราคุยกันเรื่องตัวเลขแล้วนะคะวันนี้ก็ยกตัวอย่างตัวเลขเรื่องหนึ่งแล้วกันที่นำมาฝากท่านอาจารย์เขียนไว้นานแล้วเหมือนกันนะคะหมายเลขแปดเป็นหมายเลขแห่งอาชีพธุรกิจการค้า
อ่ะ อืม อ่ะ
ภาวะการเงิน
อืม
เป็นเครื่องหมายดึงดูดโชคลาภและความมั่งคั่ง สัญลักษณ์ทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ประจำยุคแปดและเป็นสัญลักษณ์ที่รุ่งเรืองที่สุดในยุคที่เก้าด้วยนะคะดังนั้นการติดตั้งหมายเลขแปดสัตตโลหะหรือเป็นโลหะใดๆก็ได้นะเอาไว้ในตำแหน่งที่สำคัญสำคัญต่างๆภายในอาคารบ้านเรือนจะเอ่อเช่นอะไรห้องโถง
อ่า อืม ห้องโถงหรือหรือเนี่ยถ้าใครมีอัญมณีเนี่ยที่เราย้ายไปไว้ในทิศใต้เนี่ย
ห้องรับแขก ค่ะ
โดยปกติเราจะเรียกภูเขายุคแปดเขาจะมีอัญมณีเอ้ยไม่เขาจะมีสัตตะโลหะเล็ก
อืม เอ่อเขาจะมี เอ่อเขาจะมีสัญลักษณ์บอกว่านี่คือภูเขายุคแปดอ่าตัวเลขแปดนั้นนะคะ
ๆตา ยุคแปด หรือบ้านไหนที่ท่านอาจารย์ให้ติด เลขแปดเก้า
อ่าหรือบ้านไหนที่ท่านอาจารย์เคยบอกว่าให้นำเหรียญให้นำเหรียญมาเรียงเป็นรูปเลขแปด
เออ เออ
อันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่นะ
สามารถติดไว้ได้ในห้องรับแขกห้องอาหารสำนักงานห้องพิธี
อืม
อ๋อหมายถึงห้องพลังห้องพิธี
อ่า
ไหว้ครูเนี่ยนะคะ
อ่าก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือนั่นแหละนะ
ค่ะหรือห้องนอนจะเป็นการช่วยกระตุ้นให้เราระลึกรู้ถึงเป้าหมายของการทำฮวงจุ้ย
อืม
เพื่อให้เกิดความมั่งคั่งเกิดความเจริญรุ่งเรือง
อืม
เกิดความมีโชคลาภในธุรกิจการงานและในชีวิตและกลายเป็นพลังสำคัญที่จะช่วยกระตุ้นให้เกิดผลดังกล่าวขึ้นโดยเร็วและตลอดเวลา
เห็นไหมมันไม่เอานะเนี่ย
อื มไม่เอาเลขแปดไม่มีเอา
ทำไม ไม่เอาใช่ทำไมท่านอาจารย์เขาถึงสั่งแล้วก็ถึงเตรียมให้นะ
แล้วถึงสั่งอันนั้นด้วยไงป๋าสร้อยอมิทิสหกสิบสามเม็ด
อ่า แล้วก็เรียงเป็นรูปเลขแปด
แล้วเวลาเราวางเราบิดเป็นรูปเลขแปดหลายคนเนี่ยนะคะนำไปวางไว้ใช่ไหมแต่หลายคนเนี่ยก็นำไปใส่กรอบเลยนะ
เออ สวยงามสวยงาม
อ่าเพื่อที่จะติดบนแขวนบนฝาผนังแล้วก็เห็นชัดนะคะ
อ่า แล้วก็มีจำนวนเม็ดที่ถูกต้องด้วยนะ
ใช่ หกสิบสาม เมตร
อ่าอันนั้นคือ
เพราะอันนั้นคือเท่าของเก้า
อ่านะอันนั้นคือหลักการนะ
อืม ใช่ จริงๆแล้วเนี่ย
เพราะหกสิบสามเนี่ยรวมกันสุดท้ายมันก็เป็นเก้าอยู่ดี
อ่าใช่
อืมอืม
สร้อย สร้อยอเมทิส หกสิบสาม เม็ดเนี่ยนะคะ
อืม
เป็นค่ายกลในตัวของมันเองเลยนะถูกไหมคะเพราะว่าเป็นไฟหยิน
ถูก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 
เป็นไฟ เป็นไฟซึ่งเสริมพลังความมั่งคั่งของยุคแปดนะ
ใช่เนี่ยหรือขนาดถ้าอาจารย์ป่วยยังต้องพกไว้เลย
ใช่ ถูกต้องนะคะ
นะเพื่อดึงพลังนะครับ
อืม แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะช่วยให้เขาเรียกว่า อัญมณีเนี่ยเป็นแม่ของธาตุดินนะคะ
อืม
ก็จะช่วยให้พลังไฟของยุคเก้านั้นกลายมาเป็นพลังแห่งความมั่งคั่งในยุคแปดได้เช่นเดียวกัน
ถูกต้อง
ใครยังไม่มีนะ ควรอย่างยิ่งที่จะมีนะคะ
อ่า
จะติดไว้ในตำแหน่งวนช่างก็ได้หรือจะติดไว้ในตำแหน่งที่เราพูดถึงก็ได้นะคะ
อืม ถูก
อืม
อ่ะอันนี้ก็เป็นความรู้ดีๆนะสำหรับพรุ่งนี้วันเสาร์เจอกันนะครับตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับหรือถ้าใครจะไปปรึกษาเรื่องรายงานกับทีมตั้งเคล็ดนะครับไปขอความรู้เขาไปก่อนได้ตั้งแต่
ค่ะ อืม
สิบเอ็ดโมงโทรนัดเขานิดนึง ส่วนคนที่ไปเรียนนะครับปกติก็เจอกันได้ตั้งแต่เที่ยงตรวจ เอ ที เค ไปด้วยนะครับ เรายังเข้มงวดอยู่นะเพราะว่าเราเป็นห้องเรียนปิดนะครับมันก็จะได้ปลอดภัยกันทุกคน
ค่ะ ก็ใครที่ไปครั้งแรกอย่าลืมนำบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ เพราะว่าคุณจะได้รับสิทธิ์ในการจับรางวัล
อืม อ่าลงทะเบียนด้วยแล้วก็จับรางวัลด้วยแล้วก็คนแรกเขาจะแจกของเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น
ใช่ ค่ะ หมายหมายหมายถึงถ้าไปครั้งแรกเหรอ
ถ้าไปครั้งแรกถ้าไปครั้งแรกเขาจะแจกคู่มือแจกยานกงล้อ
อ๋อค่ะ
ก็จะมีมีหลายอย่างนะส่วนรางวัลหรือว่าของที่เป็นของที่ระลึกสำหรับพรุ่งนี้นะไปลุ้นเอาเองป๋าก็จำไม่ได้ว่าอะไร ป๋าเป็นคนบอกเขาเองแหละบอกว่าให้ไปลุ้นเดี๋ยวบอกก่อนนะมันมัน
นะ อ๋อ นึกว่าป๋าจะบอกว่าไปขุดกลุ่มาอีก
ไม่ใช่เดี๋ยวบอกก่อนแล้วเลือกที่รักมักที่ชังเนี่ยอันนี้ไม่อยากได้เออไม่ไปอะไรเงี้ยต้องให้ไปลุ้นเอาเอง
อ๋อโอเค อ๋อ โอเค ค่ะ
อ้าวแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ